โรงเรียนบ้านซำผักเว่น-นาซำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษ เขต 4 ขอนำเสนอรายงานผลการดำเนินงาน เพื่อรับการประเมินโรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV โรงเรียนบ้านซำผักเว่น-นาซำ จัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาขนาดเล็ก ที่มีชื่อว่า ซำผักเว่น-นาซำโมเดล มาใช้ในการจัดการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้กับผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เพื่อยกระดับผลการทดสอบขั้นพื้นฐาน RT NT และ ONET ส่วนที่ 1 องค์ประกอบเชิงประจักษ์ โรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV 1. ด้านปัจจัยพื้นฐาน สภาพแวดล้อมของโรงเรียนและห้องเรียน มีสภาพที่สะอาด ร่มรื่น และสวยงาม มีมุมพักผ่อนหย่อนใจ จัดสภาพแวดล้อมที่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดโต๊ะเก้าอี้เป็นระเบียบเรียบร้อย เหมาะสมและเพียงพอต่อการใช้งานในชั้นเรียน ห้องเรียนมีสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ มีป้ายนิเทศในห้องเรียน เนื้อหาสอดคล้องกับการเรียนรู้ของผู้เรียนในชั้นเรียน ระบบและอุปกรณ์รับสัญญาณทางไกล โรงเรียนบ้านซำผักเว่น-นาซำ ได้รับจัดสรรวัสดุอุปกรณ์ในการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV โรงเรียนได้ติดตั้งช่องรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตจำนวนเพียงพอและทั่วถึง มีโทรทัศน์ที่เหมาะสมกับขนาดห้องเรียน มีคุณภาพและการใช้งานสามารถรับสัญญาณการจัดการเรียนการสอนทางไกล DLTV ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ครูผู้สอนมีทักษะกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กระตุ้นให้ผู้เรียนทำกิจกรรมตามคุณครูต้นทาง จัดให้ทุกวันเรียนมีตารางการเรียนการสอนของการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าเรียนตามตาราง นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอนพร้อมกับโรงเรียนต้นทาง 2. ด้านการจัดการเรียนรู้ จัดสภาพห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ในห้องเรียนมีพื้นที่ในการทำกิจกรรม และนักเรียนสามารถมองเห็นและได้ยินอย่างชัดเจน ผู้สอนมีการศึกษาคู่มือการจัดการเรียนรู้ของแต่ละระดับชั้น มีการศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้ การดูวิดีโอการสอนล่วงหน้า เพื่อนำมาจัดการเรียนการสอน และมีการออกแบบสื่อการเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับผู้เรียน ร่วมจัดกิจกรรมการเรียนรู้กับครูโรงเรียนต้นทาง และเอาใจใส่ กำกับ ดูแล ช่วยเหลือ และแนะนำนักเรียนให้ปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ ครูและผู้เรียนมีการร่วมกันสรุปความรู้หลังจากจัดการเรียนรู้ในแต่ละครั้ง มีการจัดและประเมินผลระหว่างและหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และบันทึกผลการจัดการเรียนรู้หลังการเรียนการสอน ครูมีกิจกรรมสอนซ่อมเสริมช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่บรรลุวัตถุประสงค์การเรียนรู้ หรือให้ความรู้เพิ่มเติมแก่นักเรียน 3. ด้านการบริหารจัดการ การบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านซำผักเว่น-นาซำ สร้างหลักสูตรสถานศึกษา และโครงสร้างเวลาเรียนของโรงเรียน ที่สอดคล้องกับโครงสร้างเวลาเรียนของโรงเรียนต้นทาง มีความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและชุมชน เพื่อกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น และคิดค้นนวัตกรรม หรือวิธีการมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้สูงขึ้น มีการติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตเพียงพอ และมีการปรับปรุงซ่อมแซมอยู่เสมอ มีกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ร่วมกับศึกษาคู่มือ แผนการจัดการเรียนรู้ ใบความรู้ และวิดีโอการสอนล่วงหน้า ผู้นำโรงเรียนบ้านซำผักเว่น-นาซำ ได้นำกลยุทธ์ซำผักเว่น-นาซำโมเดล มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการชั้นเรียนทุกระดับชั้น มีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดระบบนิเทศติดตาม คอยให้คำปรึกษา แนะนำ และมีการนิเทศชั้นเรียน อย่างน้อยภาคเรียนละ2 ครั้ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการทดสอบขั้นพื้นฐานระดับชาติ RT NT และ ONET มีผลคะแนนเฉลี่ยที่สูงขึ้นจากเดิม ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ผ่าน DLTV ด้วยตนเอง กระตือรือร้นต่อการเรียน และเข้าเรียนได้ตรงตามตารางเรียน นักเรียนสามารถใช้และดูแลอุปกรณ์ DLTV ได้อย่างปลอดภัย ส่วนที่ 2 รายงานผลการดำเนินงาน วิธีปฏิบัติที่ดี โรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านซำผักเว่น-นาซำ เป็นโรงเรียนอีโคสคูล และได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ผ่านเกณฑ์ในระดับมาตรฐาน ประจำปี 2564 โรงเรียนได้รับการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ได้คะแนนเฉลี่ยรวม 2 ด้านสูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนได้รับการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2566 มีคะแนนเฉลี่ยรวม 2 ด้านสูงกว่าระดับประเทศ และรายงานผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้งสิ้น 4 วิชา ด้วยรูปแบบการจัดการบริหารการศึกษาขนาดเล็ก ซำผักแว่นนาซำโมเดล บุคลากร โรงเรียนบ้านซำผักแว่นนาซำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ขอขอบคุณค่ะ